สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากสเตอร์ซิงประเทศออสเตรีย วันนี้บีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำงานนะ บรรยากาศที่สเตอร์ซิงวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่ามีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกจ้ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีแสงแดดนะคะ ต้นแอปเปิลเราก็มีดอกแล้วนะ <laughs> สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ดอกแอปเปิลสดชื่นยามเช้านะคะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้บีมารดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็ดอกไม้บี <laughs> มีดอกแล้วนะคะ แต่ว่ายังแบบว่าไม่สวยมาก <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะพยายามจัดให้มันสวยๆนี่จ้ะ เมื่อวานนี้บีก็ขนดินนะ เอามาทำแปลงผักตรงนี้นะคะ ก็กะว่าจะปลูกพวกสมุนไพรนะคะ พวกโรสแมรี่ พวกผักชีอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าแฟนบอกว่าสตรอเบอรี่อะค่ะ เขาต้องการแดดมากๆนะ เดี๋ยวบีจะเอาไปปลูกริมนู้นทางนั้นนะคะ เนาะเพื่อนๆเนาะเฮ้ยต้นนี้ก็ออกดอกเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่ามันจะติดผลให้เราไหม แต่ว่ามันสวยนะคะ <laughs> ไหน นิก อย่าลงไปในนั้นลูกนะคะ นี่ก็เป็นดินนะคะที่เราสั่งมานะคะ ก็ได้ดินมาแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงแปลงปลูกนะคะ แฟนบอกว่ามันยังไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันยังไม่ถึงกับฤดูที่ปลูกผักอะค่ะ เพราะว่าถ้าเอาออกมามันก็ตายนะคะ เพราะว่าต้นยังเล็กแล้วก็อากาศยังเย็นอยู่นะคะ นี่แหละ เดี๋ยวบีจะเอามาปลูกริมๆนี้เนาะ สตรอเบอรี่มันได้แดดดีนะ แฟนบอก <laughs> ตรงนู้นก็แฟนก็ไถไว้ให้แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะทำความสะอาดรถแล้วก็เก็บอุปกรณ์นะคะ เนี่ยเพื่อนๆใช้เขานะคะ เราก็ต้องดูแลเขาด้วยเนาะ ให้เขาสะอาดสะอ้าน <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะ ไปเซอร์วิสกันนะคะ ในระหว่างที่แฟนบีนะคะกำลังเตรียมอุปกรณ์นะ จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะคะ ตรงหน้าบ้านนี่แหละ <laughs> ตรงลำธารดู น้องหมาไปแล้ว วิ่งนำหน้าไปแล้ว ฟันสิงโตเยอะมากๆนะคะ นี่สวยเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาขุดที่ไหนถ้าจะกินนะ ตรงนี้นะคะ เยอะมากๆ ตอนนี้ยังไม่บานนะกำลังต้องให้มันมีแสงแดดนะคะเนี่ย ถึงจะเหลืองสวยไปหมดเลย เนี่ยจะเดินมาไม่ถึงนาทีนะคะ ก็จะเป็นลำธารนะคะ <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ ฝั่งนู้นนะคะ ช่วงเก็บเห็ดก็จะมีเห็ดแชมปิญองนะคะ เกิดเต็มเลยนะเพื่อนๆ เอ้ย เยอะมากนะคะ แล้วก็เดินไปฝั่งนู้น เป็นกระเทียมป่าจ้ะ <laughs> อย่าไปไกลนะโทนี่นะ ฮัลโหล โทนี่ คอม คอมเร็ว <laughs> ไม่ค่อยอยากจะมานะ จะหนีเที่ยวตลอดเลย ไปเร็วๆ มานี่เร็ว คอมเฮียปัว เฟลิก เฟลิก
Felix.
อย่า <laughs> สวัสดีจ้ะ เพื่อนๆ
Komm rein, komm rein, komm rein.
โอเคโอเค ทักทายกันนะคะ ฮัลโหล
Morgen.
Ja, jetzt war's.
Ja.
Ja, ich hab mir gedacht, du lässt schon alles stehen.
ฮัลโหล
Hallo, grüß dich. Hi, servus, hallo, servus, hi.
Grüß dich. Na, man dachte, jetzt rufe ich mal an, ob er schon fertig ist. Gell?
Na, ich hab mir gedacht, der wird hier anrufen.
ฮัลโหลโอเย โอเย
Ja, aber Viertelstunde war nicht eine, sondern drei und dann hat er sich halt nicht mehr traut.
เอาละ จ้าวันนี้นะคะบีก็มา
Ja, bin hervorragend der Schlauheit.
ที่ สวนนะคะ แฟนบีจะมา เอาเครื่องไม้เครื่องมือค่ะ แต่ว่า Darf ich
Ja, ja, sicher, sicher.
schauen? Danke. Ist
War kein Ton.
เดี๋ยวบีนะคะจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะสวนนี้ที่ว่าเราบอกว่าให้ลูกน้องมา
Der hockt im Auto.
service นะคะ ว่าเป็นยังไงตอนนี้นะคะ สวยงามไหมฮัลโหลวันนี้อากาศดีนะคะ มีแสงแดดนะคะ นี่ลูกค้าเขาก็จะทำเป็นน้ำตกนะคะ ไหลไปจากตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะคะ เราก็น้ำใสมากนะคะ เดี๋ยวไปอนุญาต <laughs> ไปไอ้นี่กับลูกค้าก่อนนะคะ ต้องไป shake hand ก่อนนะ <laughs> ฮัลโหล
Frohe Ostern! <laughs>
<laughs> Sehr schön Wasser, ja,
Jetzt ist er wieder grün.
sehr klar. เชิญ <laughs> สวยมากเลยนะคะนี่เพราะว่าน้ำใสมากๆนะสวยงามมาก นี่จ้ะ <laughs> นี่นะคะ ช่วงนี้ก็เวลาที่เขาทำสระน้ำเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย เขาก็จะมาแบบ มันเป็นช่วง เขาเรียกอะไรนะ รับแสงแดดเนาะ สวยมากๆนะคะนี่เขาก็จะทำไว้นี่มานอนอาบแดดนะเพื่อนๆ บีก็พามานะคะ ชมสวนสวยๆ สวยเนาะ โอเคนะคะ แฟนบีก็จะมาเอาเครื่องมือค่ะ ก็จะไม่ได้อยู่นานนะเพื่อนๆเป็นไง สวยไหม สวยเนาะ <laughs> เอาละจ้าไปแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs>
Ein Herzenstock.
อ่าฮะไอ้วัว
Herzenstock.
เพื่อนๆนี่ดอกไม้มันเป็นรูปหัวใจนะ <laughs> ลูกค้าบอกว่าเธอรู้จักไหม เราก็เลยว่าเดี๋ยวขอถ่าย <laughs> สวยเนาะ โอเคโยเสียเชิญดา ว้าว <laughs> Danke schön <laughs> Sehr schön.
Ja, ist so viel Arbeit.
Ja, <laughs> jetzt.
Jetzt, das wächst alles so schnell.
Ja. โอ้ยลูกค้าเขาลงสลัดลงของนะ นี่
Da hast du auch. Da hinten sind auch noch Kräuter und Gemüse.
หรอ <laughs> เนี่ยค่ะ เวลาที่เขาปลูกผักเขาก็จะปลูกแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูกในกระบะแบบนี้นะ ส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ผักสลัดสวยมาก นะคะ <laughs>
Ja, schaut einfach schön, ja. Aber er hat genug, wenn es halt locker war, wenn es regnet, dann hat er so lang braucht.
Ja, vielleicht hat er was gelernt.
Du,
นี
ja,
่
sicher gescheit
ขออนุญาตถ่ายดอกไม้ <laughs>
Gewand einmal zu kaufen, ne?
นี่นะคะ ดอกไม้นะ สวยมาก
Hat er eh gekriegt von mir, aber der gibt mir her immer.
นะคะ
Ja.
<laughs> สีสันสวยงามนะคะเพื่อนๆ
Da, der hat ja alles überall alles drin, gell?
Also wenn dann oben alles knockert ist, dann.
Ja, nein, der hat irgendwas, der schwitzt, der tut am Tag dreimal Leiberl wechseln.
แล้วก็ นี่จ้า
Ach so, der ist so wie der Peter war, ja.
สวยงาม
Das ist, ja, krank auf jeden Fall, ne?
นี่จ้าดอกไม้ดอกไม้
Wenn er 5 Liter eingedruckt hat, dann
ดอกไม้สวยมาก
Ja, dann muss er es wieder rausholen, ja. Ich kriegst
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
Felix ist
Alice good
Ja, du hast dich gebückt und dann hat er geglaubt, das ist was.
อ่ะเซอ
Ja. Er ist ein sehr, sehr aufmerksam.
เอาละจ้ะเพื่อนๆ งานแรกผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันงานที่2จ้ะไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.